สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาแล้วมาแล้วนะคะหวายฝรั่งเฮามาฮอดบ้านแล้วมื้อนี้จะชวนพี่น้องมาปอกเบิ่งจ้าว่าเป็นจั่งใดเขากินจั่งใดมันตามมาเบิ่งนำกันจ้า
อืมพี่น้อง ลอกเอา หนามเพิ่นออกไปแล้วนะคะ ที่แรกก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะหนามเต็มเลย พอท่านี้ก็จ้ะ เวลาเราจะกินเราจะต้องมาลอกออกแบบนี้ค่ะ ปอกออกนะคะ ปอกคล้ายๆกับ มะรุมนั่นแม่พี่น้องจ้ะเออปอกคล้ายๆมะรุมนะคะ ปัจจิว่า จะกินจั่งใด กินเลยบ่ได้พี่น้องมันคาหนามมันนะคะ เนี่ยข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องค่ะ ปอกออกมาแล้วเรียบร้อยข้างในจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ อืม เนี่ยจ้ะเป็นยอดแบบนี้อันนี้คือข้างในที่เราจะกินแล้วนะคะพี่น้องจ้ะ เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้จ้ะ ก็คือตรงกลางเพิ่นจะอ่อนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะซีมเบิ่งเด้อเนี่ยเดี๋ยวผ่าให้เบิ่งจ้ะ ผ่าแล้วข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อืม ถามว่ารสชาติคือหยัง เอาง่ายๆสั้นๆเลยพี่น้อง คือบักถั่วฝักยาวบ้านเฮาเป๊ะเลยจ้ะ อืม เหมือนถั่วฝักยาวบ้านเราเลยจ้ะ เอามายำ เอามาลวกจิ้มน้ำพริก หรือจะเอามาผัดกะเพราก็ได้จ้ะพี่น้องคือใส่แทนบักถั่วฝักยาวแม่พี่น้องจ้ะ รสชาติออกมาก็จะหวานๆจ้ะ หวานๆเหมือนผัดถั่วค่ะพี่น้องค่ะ ถั่วฝักยาวนี่เลยจ้ะ ผักป่าอีกหนึ่งชนิดที่กินได้นะคะทุกคน
แกะนั่งแกะไปโม่ไปนะคะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้นั่น ไปเก็บผักกะ เลิกงานมาเด้พี่น้อง เลิกงานมาแล้วมาชวนฝรั่งน้อย อันชวนฝรั่งน้อยไปป่า ฝรั่งน้อยว่าโอ้แม่เธอจะไปป่าอะไรเวลานี้ว่าสันว่า นี่มันจะทุ่มหนึ่งแล้วนะแม่ว่าสันว่า ลนเลิกงานมาพี่น้องมาฮอดบ้าน เกือบทุ่มหนึ่งค่ะ มื้อนี้แล้วงานเร็วก็เลยไปจ้ะ แล้วก็เลยไปดูผัก ผักป่านะคะว่ามีอะไรให้เก็บมั่ง ก็มีหลายผักหลายชนิดอยู่พี่น้องแต่ว่ามันหักเก็บบ่ได้จ้ะมันสิมืดก่อน อย่างหนึ่งอยู่ในป่านั่นนะคะพี่น้องค่ะ ก็เลยฟ้าวเก็บจ้ะฟ้าวเก็บเอาแต่ผักอันนี้แหม่จ้ะ เอาแต่ผักชนิดนี้ชนิดเดียวนะคะ ก็ปอกจั่งซี้ล่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ ดึงฟืดฟัน <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยน้ำปัก น้ำเพิ่นนี่ปักเจ็บเจ็บเด้อพี่น้องจ๋าเพิ่นคม อืม ก็แกะออกแบบนี้เลยจ้ะ อืม ลวกกินกับข้าวปุ้นซาว หรือจะผัดใส่ผัดกะเพราจั่งซี้พี่น้องค่ะ แต่ว่าโลนะโลมักกินผักลวก นั่น เห็นไหมล่ะ ก็จะได้แบบนี้ ตอนเก็บก็เก็บยากยากสู้กับหนามพี่น้องจ้ะ เป็นผักหนามค่ะ หนามคักๆเลยแหละจ้ะ บางคนเพิ่นก็เอิ้นว่าผักหวายฝรั่ง เพราะว่ามันมีหนามเนาะ บ้านเฮากับผักหวายก็จะมีหนามแม่นบ่จ้ะ อันนี้นี่เพิ่นก็เลยเอิ้นว่าผักหวายฝรั่งพี่น้องจ๋า แต่ละคนเพิ่นก็เอิ้นบ่คือกันนะคะ แล้วแต่ผู้สิเอิ้นเว้าง่ายๆซะ แต่ว่าโลดน่ะโลว่ามันผักหนาม มันหนามคักๆพี่น้องจ๋า <laughs> หนามอีหลีนี่ <laughs> ทางนอกนั่นเป็นหนามอยู่จ้ะ แต่ว่าทางในนั่นผัดแซ่บจ้ะ หวานพี่น้องจ๋า หวานคือบักถั่ว บักถั่ว อ่า ถั่วฝักยาวนี่ล่ะจ้ะพี่น้องค่ะ อืม ถั่วฝักยาวดีๆนี่ล่ะ อันนี้ขนาดโล โลปอกเอาอันหนามเพิ่นออกเลยเห็นบ่ เนี่ยยังมีหนาม โอ๊ย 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 นั่นๆๆ ปักมือแล้วจ้ะ ยังมีหนามที่เหลือหลอมแหลมได้พี่น้อง อัน อันเหลือหลอมแหลมนี่ปักมือ โอ้ย เจ็บแท้เด้จ้ะ เย้ย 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 อย่าสิว่ามันปักบ่เจ็บเด้อ มันปักเจ็บจ้ะ สิว่าไปหวายบ้านเฮาก็ปอกจั่งซี้เด้พี่น้องค่ะ เมืองไทยเรานะคะ แต่ก่อนเราเห็นแม่ปอก ปอกหวายเพิ่นก็ปอกจั่งซี้ล่ะจ้ะ มันก็สิมีหนาม เพิ่นก็เลยว่ามันคือหวาย เพิ่นก็เลยบางคนเพิ่นก็เอิ้นว่าหวาย หวายฝรั่งเพิ่นว่า เบิ่งติละหนามพี่น้อง เบิ่งหนามน่ะ เอ้ย แล้วก็เป็นหนามที่แบบปักเจ็บเจ็บ <laughs> เป็น เป็นผักที่เก็บแบบว่าใช้ความพยายามถึงขั้นสุดเลยพี่น้องจ๋า มันปักเจ็บแฮงอีหลีเด้อ นี่ เห็นบ่ มันเป็นหนามที่หนามแหลมๆ หนามคมนั่นนะพี่น้องจ๋า บ่แม่นหนามทู่เด้ หนามคมเลยจ้ะ อืม ยังว่าให้โลเอิ้นโลก็ว่าผักหนามเลยแหละจ้ะ ผักกาดหนาม หนามของแท้เลยนะคะ แล้วก็โลก็ไปเจอผักกาดหนาม บางคนเพิ่นก็เอิ้นชนิดนี้ว่าผักกาดหนาม นี่พี่น้องจ๋า เนี่ยผักกาดหนาม อันนี้ก็หนามคือกัน แต่ว่าเพิ่นนี่นี่บ่ได้หนามแข็งแบบนี้ค่ะ คนละหนาม <laughs> คนละหนาม อันนี้เป็นผัก ผักป่าเด้อพี่น้อง ผักป่ามันมีหลายชนิดจ้ะ บางชนิดก็จะออกขมนิดนึง บางชนิดมันก็จะหวานจ้ะ บางชนิดก็จะกรอบ เป็นผักป่าที่กินได้แล้วก็มีกินได้หลายชนิดพร้อมจ้ะ ช่วงนี้โอ้ยผักผักหลายคักค่ะ แต่ว่าโลนน่ะบ่ได้ไปป่าคือพี่น้องเห็นล่ะค่ะยากงาน เลิกงานมาก็เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน ทำงานบงงานบ้าน กะเลยบ่มีเวลาได้ไปไสมาไสพี่น้องนะ เป็นคนมักกินบักถั่วนี่ก็สิมักกินอันนี้เลยจ้ะ มันหวาน กัดกึบเข้าไปเป็นบักถั่วที่แบบว่า คือเราเก็บบักถั่วมาจากต้นใหม่ๆกรอบๆหวานๆน่ะพี่น้องจ๋า เป็นจั่งซั้นเลย แต่ว่ามันก็สิแซ่บกว่าบักถั่วพู้นแหล้วแนวมันมันหวานเนาะพี่น้องเนาะ มันหวานผักนี่แหม มันหวานใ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 นหวานของธรรมชาตินี่แหมจ้ะ บักถั่วรสและกลิ่นน่ะมันจะคล้ายถั่วฝักยาว แต่ว่าความเหมือนนี่เก้าสิบเก้าพู้นล่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์พู้นล่ะโลว่า แต่เพียงแค่ว่ามันไม่มีเมล็ดเนาะ มันเป็นลำต้นเนาะพี่น้องค่ะ ดอกเพิ่นสิเป็นสีม่วงๆเด้ สิมีดอกเป็นสีม่วงๆอันยอดสิเอาแต่อันอ่อนๆมาได้เฉพาะอันใดที่บ่ทันแก่พี่น้อง ถ้าต้นใดที่เพิ่นแก่แล้ว มันแข็งพี่น้องจ๋า มันก็สิแข็งเกเร ทางในมันก็สิกินบ่ได้ มันสิฟาวนั่นนะ อืม แต่อันตัวนี้นี่ อันทางในมันกินได้บาดนี้ เสร็จ เดี๋ยวเราสิลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อ คลิปเก็บผัก คลิปเก็บผักนี่สิยาวแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเบื่อโลดเด้อ ก็สิเว้าให้ฟังไปนำนะคะ บางคนสิว่า คือกินผักป่าไปเรื่อยๆ ไปมาล่ำมาลอยแท้ สิบ่เบื่อบ่ สิว่านะพี่น้องจ๋า ผักแต่ละหม้อง ผักแต่ละประเทศเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมีหนังสือให้เรียนรู้จ้า ให้เรียนรู้มันขึ้นอยู่กับว่าเฮาน่ะสิเรียนรู้กับมันบ่น่ะนะพี่น้อง ในหนังสือนั้นมีเบิดซุสิ่งซุอย่างจ้ะ แล้วเขาก็สิกำกับบอกเฮาว่าอันใดมันกินได้ อันใดมันกินบ่ได้จ้ะพี่น้องจ๋า อันขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ซุผู้ซุคนที่เป็นห่วงเนาะ บางคนเพิ่นก็เป็นห่วงก็บ่แปลกนะคะพี่น้อง มีคนฮักก็ต้องมีคนเป็นห่วงเป็นเรื่องปกติ แต่ก็พี่น้องบ่ต้องห่วงเด้อ ก่อนรถจะเก็บผักป่ามากินรถพิสูจน์แล้วเรียบร้อย แล้วก็ศึกษาให้เรียบร้อยเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า จัง จังอันเก็บมากินนะคะพี่น้องค่ะ เฮาก็ทำความสะอาดเพิ่นดีๆแน่ แต่ว่าผักชนิดนี้เพิ่นเป็นต้นใหญ่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัย เพราะว่ามันบ่ได้กินทางนอกนะคะ กินทางใน พอจักเท่าใดสั่น แต่น้ำนี่ก็พะแห้งแล้วจ้ะ นี่เลย ผักป่ามีให้กินเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องจ๋า พี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อโลดเด้อช่วงนี้โลก็สิลงคลิปผักหลายแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่ามันบ่ทันฮอดฤดูกาลเห็ดพี่น้อง แต่ก็อีกบ่โดนแล้วล่ะเดี๋ยวเห็ดก็ออกก็ได้จ้ะ อัน เอฟ ซี เห็ดก็รอซะก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าช่วงนี้เก็บผักไปซะก่อนเนาะ โอ้ย นี่พี่น้องจ๋าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยนั่นน้ำปลากินบ่ สั้นๆได้แต่ว่าหากปากเจ็บเจ็บพี่น้องมันคม แล้วก็โอ๊ยนั่นนั่นเห็นบ่เนี่ย น้อยๆเนี่ยพี่น้องจ๋า น้อยๆแต่มันก็ปากเจ็บเจ็บ ซีมให้เบิ่ง กรอบ หวานกรอบจ้ะ บางคนสิว่าหวานคืออัน มันมันคือหน่อไม้ฝรั่งบ่บ่เด้อจ้ะพี่น้อง มันจะคนละอันกับหน่อไม้ฝรั่งจ้ะหน่อไม้ฝรั่งก็หวานอยู่แต่ว่ามันหวานคนละอย่าง อันนี้มันสิหวานสไตล์แบบถั่วคือจั่งที่โรดเว้าให้ฟังนั่นล่ะจ้ะ ออกคือถั่วฝักยาว ใส่ผัดกะเพรา อีกเมนูหนึ่งที่โรดมักก็คือ เอ่อลวกแล้วก็เฮ็ดยำพี่น้องจ้ะยำกรอบกรอบกรอบดีดีหวาน ลวกกับเฮ็ดเป็นผักอยู่ในยำนั่นแหมพี่น้องจ้ะ อืมแซ่บจ้ะ ลวกกินกับน้ำพริก ผัดน้ำมันหอยโอ้สารพัดจ้ะ เฮ็ดได้หลายอย่างค่ะพี่น้องเพราะเพิ่นกรอบนะคะ กะสิสิว่าไปก็คือเฮาปอกคือจั่งคล้ายๆปอกกับอันปอกต้นคะน้าน่ะพี่น้องค่ะ เฉพาะต้นอันต้นของคะน้าเห็นไหมพี่น้องมันสิเป็นลักษณะจั่งซั้นล่ะ แต่ว่าความหวานน่ะมันคือบักถั่ว นี่ก็คือผลงานของเรานะจ๊ะนี่ละที่โรดจะเอาไว้ทำกับข้าวนะคะคลิปนี้โรดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนเด้อที่ติดตามรับฟังและรับชมนะคะพี่น้องจ๋า นี่เลยค่ะ คลิปยาวแห้งแล้วพี่น้องจ๋าพบเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบายค่ะพี่น้องจ้าผักป่ากินได้อีกหนึ่งชนิดค่ะ ผักน้ำผักน้ำน้ำสมสื่อบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อ